สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้มางานงิ้วที่ห้วยขะยูงนะครับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับงานวันที่ถึงวันที่หนึ่งนะครับสามคืน หนึ่ง ธันวาคมนะครับ ยี่สิบเก้า พฤศจิกาถึงวันที่หนึ่งธันวานี่คือบรรยากาศปีที่สองที่ผมได้มีโอกาสได้มาเดิน ชมงานงิ้วที่ห้วยขะยูงนะครับ นี่มี ซูชินะครับ แล้วก็มีลูกชิ้นไส้กรอกอีสานนะครับนี่โอ้เยอะเลย เป็นเย็นวันศุกร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับบรรยากาศงานงิ้วโอ้ คึกคืนนะครับคึกคืนทุกปีนะครับ สุดยอดนะครับของบรรยากาศการเที่ยวงานงิ้ว นกชิงช้าสวรรค์เห็นอยู่นะครับของเล่นเด็กนะครับพาลูกพาหลานมาเดินนะครับวันนี้ เที่ยวปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับบรรยากาศแบบนี้นะครับที่ห้วยขะยูงนะครับ ผมก็เป็น เอฟ ซี งานงิ้วห้วยขะยูงก็มาปีที่สองแล้วก็มาดูหนังกลางแปลงด้วยนะครับจากรุ่งสุริยาภาพยนตร์นะครับปีนี้ก็ฉายสามคืนแบบล้อมผ้านะ วันนี้ก็ได้มา ดู บรรยากาศในงานงิ้ววันนี้นะครับโอ้จูงลูกจูงหลานขี่หลังขี่คอกันมา เออชิงช้าสวรรค์นะครับ นี่แมงทอดนะครับ ขนมเบื้องนะครับ โอ้ยำ feel แบบนี้นะครับของงานงิ้วนะครับมาเดินหาของกินนะครับ มีข้าวโพดด้วยครับข้าวโพดปิ้งนะครับนี่ นี่ของดีห้วยขะยูงเหมือนกันนะอร่อยนะครับปีที่แล้วก็เคยซื้อกินเดี๋ยวเรามาออกมาดูกัน นะครับ โอ้รู้สึกว่าแม่ค้าเยอะกว่าปีที่แล้วนะ ปิ้งไก่ ก็หมูปิ้ง โอ้โหเปิดโนโคกยุคเก้าสิบด้วยโดนใจผมเลยนะครับ เอ่อนี่บรรยากาศในงานนะ นี่ข้าวจีนะครับ ของเล่นเด็กโอ้โหเยอะๆนะครับ เราก็เดินโอ้นี่งิ้วอยู่ทางนี้นะครับนี่ การแสดงงิ้วอยู่ทางนี้ต้องเดินเข้ามาลึกๆนะครับ ก็ถือว่างานคนเยอะครับผมงานใหญ่นะครับของห้วยขะยูงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงิ้วกันนะครับ นู่นนะครับ นี่เป็นโซน ดูตลาดห้วยขะยูงนะครับ มีบาร์บีคิว โอ้น่ากินเลยนะครับย่างใหม่ๆ เราดูกันแบบบรรยากาศสดแบบเหมือนเรียวๆไปด้วยกันนะครับบรรยากาศแบบ ได้เที่ยวด้วยกันนะครับวันนี้นะครับ โอ้มีเบอร์เกอร์ สวยงามเลยครับเบอร์เกอร์ ปลาข้าวมันไก่ ผัดไทยข้าวคลุกกะปินี่ชอบแบบไหนเลือกทานได้นะครับมางานงิ้ว นะครับ ถ้าผมถ้าคลิปผมไม่เด้งหรือว่าดูคลิปไม่ทันก็รอมาเที่ยวปีหน้านะครับสำหรับงานงิ้วที่ห้วยขะยูง เรียกว่าสุดยอดมากๆนะครับคึกคักคึกคืนนะครับ พามาดูงิ้วกันทีนี้ โอ้เฟื่องพาลัดเลาะมาทางหลังร้านเลย สุดยอดนะครับ มาดูงิ้วกันนะครับนี่ ให้ดูแบบเหมือนการเดินเข้ามาเที่ยวงานด้วยกันนะครับนี่ฝั่งนี้ก็มีแม่ค้าเยอะเลยอุ้ยแม่ค้าเยอะมากนะครับนี่เป็นโซนทางนี้ไป โอ้ มาแล้วครับ เรามาดูงิ้ว เลือกชมตามอัธยาศัยไม่ว่าจะเป็นนั่งเก้าอี้นะครับหรือว่าจะนั่งปูเสื่อปูสาดนั่งดูก็ได้นะครับ โอ้บรรยากาศนะครับสุดยอดจริงๆเลยนะครับเนี่ย พี่น้องห้วยขะยูงนี่โอ้โหชอบดูงิ้วมากนะครับแล้วก็มาเที่ยวงานกันเยอะมากนะครับนี่ครับ สุดยอดจริงนะครับคลึกครื้นคลึกครื้นนะครับ นี่เราจะไปทางนี้อีกไหม อ่าไปดูดูเลยเดินดูแล้วก็อ้อมบอก นะครับ โอ้โหงานใหญ่ของพี่น้องชาวห้วยขะยูง งิ้วน่าจะแสดงสองทุ่มนะครับตอนนี้อีกไม่กี่นาทีนะครับ เราก็ให้ดูของกินไปก่อนนะครับเพราะว่าบ้านอยู่ไกลนะครับ ให้เห็นบรรยากาศนะครับ ของปีนี้นะครับ ข้าวจี่ข้าวจี่แบบสี่เหลี่ยม ลูกชิ้นนะครับ เอ่อมีทุกอย่างของกินของใช้นะครับ เอ่อ หมูยอบนนะครับ โดนัทก็มี ไก่ทอดเกาหลี โอ้โหพิซซ่านะครับโอ้น่ากินเลยนะครับเนี่ยใหม่ๆหกสิบเก้าแปดสิบเก้านะครับ โอ้มีทุกอาหารนะครับอาหารไทยอาหารจีนอาหารฝรั่ง นะครับ ไฟลุกนะพิซซ่าไฟลุกนะครับ
แยกได้ครับผม
เอาละครับเพื่อนเจอเป้าหมายแล้วครับ
เช้านี่เอง
ชิ้นงานลูกชิ้นเยาวราช
อ่าเอาเลยเอาเลยนะครับลูกชิ้นเยาวราชนะครับต้องลองต้องลอง
อยากลอง
นะครับ นี่ครับพิซซ่าทำใหม่ๆ
อันนี้ฮาวเอียนครับ
โอ้หน้าฮาวเอียนนะครับ
เป็นสไตล์ไทยครับ
อืม เข้าไปอบนะครับ
อันนี้ยังครับเป็นหน้าโชว์ให้ลูกค้าดูว่าให้ลูกค้าเลือกครับว่าจะเอาหน้าไหนไซส์ไหนครับ
อ๋อหน้าโชว์ครับ
แล้วพอลูกค้าเลือกเสร็จเราก็จะใส่ชีสแล้วอบให้ครับผม
อืม โอ้ครับผมนี่เป็นเป็นเอ่อเลือกให้ลูกค้าเลือกนะครับว่าจะเอาหน้าไหน
ใช่ครับผม
โอ้น่าทานมากนะครับ
เราใช้ชีสนำเข้าจากออสเตรเลียนะครับอย่างดีนะครับใช่ครับผม
โอ้จากออสเตรเลียนะครับ ผมแนะนำเลยว่ามาเดินที่ งานงิ้วห้วยขะยูงนี้แม่ค้าเยอะคนเยอะนะครับ คลึกครื้นนะครับ นะครับบรรยากาศนะ วัยรุ่นหรือว่า ครอบครัว
คนเยอะจังเลยเนาะ
ช่วงมาเที่ยวนะครับ นี่ครับตรงตลาดสด ตำบลห้วยขะยูงนะครับนี่ตรงนี้ก็กลายเป็นแหล่ง จับจ่ายนะครับหรือว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะครับช่วงงานงิ้วเลยนะครับหนาแน่นนะครับดู การ คนคนเดินไปเดินมานะครับเยอะเลย
อืมคนเยอะมากเลย
นะครับมาหาของกินกันนะครับ ในบรรยากาศ อากาศดีวันนี้อากาศหนาวนะครับที่อุบลราชธานีนะครับ มาแล้วครับข้าวโพดเผานะครับ เผาทั้งเปลือก
เอาให้ฝักหนึ่ง
ร้อนๆเลยครับนี่ สิบห้าบาท สิบห้าบาทเนี่ย
ไม่ต้อง
นี่เราเข้าสู่เส้นหลักแล้วนะครับ ถนนขาออกก็ยังคึกคักไปด้วยผู้คนที่เดินชมงานงิ้วนะครับ เวลาประมาณตอนนี้ก็ สองทุ่มพอดีนะครับนี่คึกคักแล้วนะครับนี่ เดินกันอีกสามวันนะครับ เด็กๆก็มาเล่นของเล่นแล้วก็มา ชิมนะครับ อาหารการกินเยอะแยะมากมาย แล้วก็ได้ไปชมงิ้วชมหนังกลางแปลงนะครับ สุดยอดของงานงิ้วที่ห้วยขะยูง ตำบลห้วยขะยูง จังหวัด อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ